ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ เวลาตอนนี้ก็เกือบจะ6โมงเย็นแล้วนะครับ5โมงเย็นกว่าๆนะครับ อากาศวันนี้หนาวนะครับ หนาวมากเลย 16 องศานะครับ ผมดูเมื่อกี้นี้ ก็ช่วงเช้าๆก็ 13-14 นะครับหนาวมาสัก 3-4 วันแล้วนะครับ ช่วงนี้ ก็เพิ่งตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่โซนนี้นะครับ ริมตลิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้รถไถเขามาปรับพื้นที่นะครับเขามาดันดินให้หน่อย แล้วก็ จะพามาดู ไอ้ตรงนี้เนี่ย ในสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่กินพื้นที่สัก3ไร่กว่าๆนะครับ ตรงนี้ ก็ ไม่ได้พามาดูว่ามันเป็นหนองน้ำอะไรหรอก แต่ว่า จะพามาดูว่าพืชชนิดหนึ่งเนี่ยอย่าให้ไปเกิดในบ่อน้ำบ่ออะไรมากนะครับ มันเป็น เอเลี่ยนสปีชีส์นะครับ ซึ่งมัน ลุกลาม โอ้โห นี่เป็นภาระ หนักของผมเลยแหละ คือ ไอตอนเด็กๆเนี่ย ตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำนะครับ ระดับน้ำตอนนี้ก็ยังลึกแบบบางโซนนี้ท่วมหัวอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยมันไม่มีต้นไอตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ต้นธูปฤาษีนะครับ หลายพื้นที่อาจจะเรียกต้นธูปต้นแวง ต้นผืออะไรสักอย่างเนาะแต่ภาษาบ้านผมเขาเรียกต้นธูปฤาษีนะครับ ก็ตอนเด็กๆผมก็ไม่เห็นมีนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้อยู่ที่สวนนี้นานเหมือนกันเนาะ ก็ไปเรียนหนังสือนั่นแหละ โผล่มาดูอีกทีมันก็มีไอ้ตัวนี้นะครับ เต็มเลยระยะเวลาที่ไม่ได้อยู่สวนไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยสัก10 ปีนะครับ ที่ไป เรียนหนังสือ พอกลับมาเนี่ยบ่อน้ำตรงนี้มันหายไปนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นต้นไม้ผมก็โตหมดแล้วนะฝั่งนู้น <coughs> ก็ จากที่ <laughs> ไม่อยู่เป็น10 ปี กลับมาเจอตอนมาปลูกป่าเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ มันก็เป็นอยู่สภาพนี้เลย ผมก็ให้รถแบ็คโฮเขามาปรับคันบ่อไว้รอบหนึ่งแล้วแหละ ก็ รอดูอยู่ว่าปีนี้อาจจะ เอารถมาเคลียร์เนาะอาจจะแบ็คโฮหรือว่ารถไถมาเคลียร์สูบน้ำออกนะครับเดี๋ยวจะสูบน้ำออกหลังปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวให้พามาดูว่า <laughs> โหมันโหดร้ายมากเลยนะ ดูดิ มันกินพื้นที่ไปหมดเลยนะครับแบบคลุมแบบ พื้นที่3 ไร่กว่าๆนะครับตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ แทบมองไม่เห็นผืนน้ำเลยคือมันคลุมไปหมดเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> ถึงมันจะเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ย แต่ว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมสูบน้ำออกสักช่วงปีใหม่แล้วก็จะไปบอกแม่ๆเขา ก็จะมีเขามาเอากันทุกปีนะครับ จะมาเก็บไอ้ต้นนี้แหละ ต้นที่ไม่แก่มากนะครับ เขาไปทอเป็นเสื่อได้นะครับ ไอ้ใบมันนี่แหละ เขาไปทอเป็นเสื่อได้นะครับ นอกจากใบจะทอเป็นเสื่อได้แล้ว เดี๋ยวผมไปเอามีดก่อน ก็ นอกจากใบเขาจะไปทอเป็นเสื่อได้แล้วนะครับ <laughs> ที่ยังพอเห็นประโยชน์เขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านี่นะครับ ไอ้หน่ออ่อนเขาเนี่ยผมก็ปอกเอาจากนี่แหละ มันทานได้นะครับ ก็ มีเพื่อนก็มาเอาบ่อยเหมือนกันเขามาเอาเนี่ยแหละ ดึงเอาต้นมันไปแล้วก็ไปแกะเอาหน่ออ่อนมันนะครับ เขาเอาไปหมกได้นะครับ หมกใส่หมูใส่ไก่ใส่หนูนา หรือว่าเอาไปแกงเหมือนหน่อไม้ได้นะครับ รสชาติมันจะออก คล้ายๆกับยอดมะพร้าวเลยนะครับ จริงๆเขาดึงลำต้นมันขึ้นมาเดี๋ยวผมจะไปดึงให้ดูอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวผมชิมดู รสชาติเหมือนหน่อมะพร้าวเลย เหมือนยอดอ่อนมะพร้าวเลยนะครับ กินสดๆก็ได้นะครับ ซึ่ง ไอ้ไปหมกเนี่ยผมยังไม่เคยไปหมกหรอก แต่ว่าไปแกงนี่ไปแกงหลายรอบแล้วนะครับ อร่อย เขาบอกว่าเอาไปหมกเนี่ย รสชาติมันอร่อยยิ่งกว่าหยวกกล้วยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวดูอีกสักลำก่อน จะดึงขึ้นมาได้ไหม ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ต้นหนึ่งก็ได้ประมาณนี้แหละ ใช้ได้เลยนะครับรสชาติ มาแล้วมากวนแล้วเด็กๆมากวนแล้ว ไงลูก ไปได้หาหนูสักตัวนี่พอได้มาหมกใส่กันเนี่ย <coughs> ถึงแม้ว่า ฤทธิ์เดชของมันเนี่ย ร้ายกาจมากเนาะการกระจายพันธุ์ของมันเนี่ย การขยายพันธุ์ของมันเนี่ยโอ้โหรวดเร็วมากแล้วก็ ปราบยากมากนะครับแต่ว่าก็ยังพอมีประโยชน์อย่างที่ผมว่าแหละ ใบยังเอาไปทอเป็นเสื่อได้เนาะแล้วก็หน่ออ่อนเขากินได้ ถ้าเอาไปปลูกประดับเนี่ยใส่กระถางนี่ก็ยังพอได้นะครับสวยงามดี แต่ว่า <laughs> อย่าให้มีเลยเนาะในบ่อน้ำเนี่ย ยิ่งถ้าบ่อน้ำที่ไม่ลึกมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยขนาดว่าโซนที่ลึกๆเนี่ย น่าจะสัก3 เมตรนะครับมันยังขึ้นเต็มกินพื้นที่เลยนะครับหมดเลย เต็มทั้งสวนเลยก็ ระวังแล้วกันใครไปทำสวนทำอะไรเนาะมีบ่อน้ำ ก็ <laughs> อย่าเอาไปปลูกใส่บ่อน้ำเลยแล้วกันคุมปริมาณมัน คุมจำนวนมันยากมากเลยนะครับ เพราะว่าดอกเขาออกดอกแล้วก็กระจายไป ฟุ้งไปไกลอ่ะเดี๋ยวดอกเขา เดี๋ยวผมไปดูดอกเขาก่อนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับมาแล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่าต้นธูปฤาษีนะครับเพราะลักษณะเขาเหมือนธูปเลยนะครับ ก็เขาบอกว่ามันมาจากต่างประเทศอะเนาะก็คงเอามาปลูกประดับกันนะครับแรกๆแล้วเวลาที่ดอกเขาแก่นะครับเนี่ย มันฟุ้งกระจายไปแบบโอ้โหแบบ มันเป็นเมล็ดนะครับด้านในเนี่ย ผมจะหาฝักแก่ๆอีกสักฝัก <laughs> มาให้ดูแล้วกันว่าตอนที่มันฟุ้งกระจายเนี่ย บางทีมันก็ดูสวยงามอยู่นะ เวลามันฟุ้งกระจาย แต่ว่า ไอ้ภัยอันตรายที่มันแอบแฝงไว้เนี่ย <laughs> ที่มันจะลุกพื้นที่บ่อน้ำของเราเนี่ย โอ้โห มหาศาลเลย จะหาเจอหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ดอกฝักแก่ๆก็คงไม่เจอนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ออกดอกเยอะเท่าไหร่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ <coughs> ก็ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่ามันกินพื้นที่กว้างไปขนาดไหนนะครับ โอ้โห ดูนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ ผมเคยนะครับ ผมเคยสูบน้ำออกจนบ่อแห้งนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องตัดหญ้าลงไปตัดนะครับ ปีนั้นนะ ว่าจะเคลียร์พื้นที่ให้มันกลายเป็นบ่อน้ำอะเนาะ มันตัดไม่ได้นะครับ คือ มันจะมีต้นที่แก่แล้วเนี่ย มันก็จะล้มไป โอ้โห ระยงระยางกันไปมั่วซั่วไปหมดนะครับ แล้วก็เส้นใยเขาค่อนข้างจะมีความเหนียวนะครับ ยิ่งไปถูกน้ำถูกอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้ เวลาเราตัดหญ้าไป ตัดไปถูกต้นมันเนี่ย มันก็จะพันใบตัดหญ้าเรา โอ้ กลายเป็นภาระอันใหญ่ยิ่งเลยแหละ <laughs> ก็เดี๋ยว ค่อยรอดู สักหลังปีใหม่นะครับ ว่าจะจัดการมันได้หรือเปล่า น่าจะหลังๆปีใหม่ไป ช่วงกุมภานะครับ รอสูบน้ำแล้วก็ให้พื้นบ่อแห้ง แล้วก็อาจจะเอารถไถเนาะมาเคลียร์พื้นที่ลองดู ก็น่าจะได้อยู่นะ รถไถเคลียร์พื้นที่ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ พามาดูบ่อน้ำในอดีตนะครับ ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละ ถึงประโยชน์มันก็มีอยู่นั่นแหละ ใช้ทอเสื่อได้ แล้วก็กินได้ หน่อเขากินได้ แต่ว่า ถ้าใครมีอยู่ในบ่อนงบ่อน้ำก็ดูแลเขาหน่อยแล้วกัน อย่าให้มันกระจายพันธุ์ไปเยอะเกินไปนะครับ แต่เผลอแป๊บเดียวเหมือนผมเนี่ย กลับมาอีกที บ่อน้ำทั้งบ่อกลายเป็น <laughs> ป่าธูปฤาษีเลย เหมือนฟีลแบบ เห็นแถวชานเมืองเนาะ สมัยก่อนน่ะ ที่ดินรกร้างอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตอนนี้เนี่ยยิ่งได้ข่าวว่ามีคนแจ้งข่าวผมนะครับ ว่าเห็นงูเหลือมไม่งูเหลือมก็งูหลามนะครับ มันจะเลื้อยเข้ามาในสวนผมนะครับ น่าจะสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่มันจะอยู่ในบ่อนี้นะครับ อ่ะ ไปก่อนดีกว่านะครับ คลิปนี้